ครับเรามาชมกันเลยครับ ผลงานตัวแรก เดี๋ยวก่อนซ่อนลูกดอกกัน ลูกดอกอยู่ไหนมั้งวะ โอ้โห นี่เลยครับ ใส่สวยครับ โดนครับโดนครับ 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 โดน โดน ตัวใหญ่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเจ้าวันจันทร์วันนี้วันที่5นะครับเดือน7มานี่อยู่กับผมครับ Moo Musashi นะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้เราจะมายิงปลา ด้วยหน้าไม้ครับ มีเวลา สักกึ่งวันครับ3ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวต้องไป ทำงานกลางคืนครับช่วงนี้ผมมีเวลาได้ ออกทริปชิงหลิวนะครับ FC ติดตามทริปชิงหลิวรอไปก่อนนะครับเพราะว่างานประจำนักขนาดครับช่วงนี้ครับบ่ค่อยมีเวลาเลย ก็จะได้มีเวลายิงปลา ชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้อัพคลิปลงให้ดูนะครับก็ อ่ะ วันนี้อยู่หมายเดิมนะครับ อ่างบ้านธิครับ หมายต้นคอยนะครับ หมายมหาชนนะครับ คนเข้าทุกวันป่าก็เข้าทุกวันตอนนี้ 6:45แล้วครับประมาณนี้ ผลงานจะเป็นจะได้ไปติดตามกันเลยครับ ไปลุย ครับตอนนี้เซียนเจนมา ตามมาติดๆครับนางข้างนี่ครับ เราชมผลงานนะครับ ผ่านไปแล้ว50 นาที ยังไม่ได้ยิงเลย เราชมต่อไปครับ ครับ เป้าหมายมันอยู่ปื้นน้ำนะครับ เดี๋ยวขอวัดระยะตัวนี้กัน ถูกไป <laughs> ถูกกัน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ครับเรามาชมกันเลยครับ ผลงานตัวแรก เดี๋ยวก่อนซ่อนลูกดอกกัน ลูกดอกอยู่ไหนหัว โอ้โห นี่เลยครับ ใส่สวยครับ ความเนื้อ เดี๋ยวขอปลดลูกดอกก่อน ครับ หมานครับ ตัวแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวกระสังใส่ดีกว่า ติดตามผลงานต่อไปครับ ครับ ป่ามันอยู่ปื้นน้ำนะครับ ตัวนี้นะ มันไม่ยอมลอยเลยเราต้องยิงปื้นน้ำอยู่เลยครับ วิธีการสังเกตก็คือ ดูจาก สีน้ำขุ่นๆนะครับ ป่าจะอยู่หันแล้วก็ มันจะดิ้นบ๊อบแมบบ๊อบแมบนะครับ จากการสะท้อนแสงใต้น้ำตัวแรกตีได้ก็แบบนี้แหละครับลักษณะการยิงนะครับ เดี๋ยวไปรอดูนะครับ เอาละครับ เสียนเจนโดนแล้วครับ ปล่อยแล้วมันนะมัดมันลงเอาลุม มันอยู่แต่ฟังแล้วน่ะ อยู่แต่ฟังแล้วนะมัดเลยมัดติดต่อเอาซุกนะตีนี้นะ เดี๋ยวลงไปเอากับปลดลูกดอกออกแล้วกัน นี่เลย โดนแล้วครับ เจียนโดนแล้วครับ
วันนี้อันไอ้กำเป็นตัวไอ้เนาะ
ปลาตะเพียนนะครับ โดนครับโดนครับ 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 โดน โดน โดนครับโดนครับโดน โดนแล้วครับตัวที่สองครับตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ ฮะ นี่แหละตัวตะกี้น้อยก็ เดี๋ยวลงไปมาดูกัน ลงไปดูครับ ครับ ลงมาดูครับ จุดเด่น ใส่ ใส่ครับ ใส่มินิครับ น้อย น้อยกว่าน้อยตัวตะกี้ นี่ครับ ครับ วันนี้แดดดีขนาดครับหลังจาก ยิงสองกำนะครับ ได้ปลาสองตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวเวลาเห็น ชั่วโมง เราลุ้นกันนะครับว่าแต้มที่สามจะมาก่อนนะครับ วันนี้แดดดี น้ำนิ่งครับแต่คุณครับแต่น้ำคุณ ป่าไม่ยอมลอยนะครับอยู่ปื้นน้ำนะครับ อาศัย ดูฝุ่นของ ขี้โคลนนะครับที่มันป่ามันดิ้นแล้วก็มันเป็นขุ่นๆขึ้นมาครับ แล้วก็ มันจะหันสะท้อนแวบแวบแวบนะครับสะท้อนแดด วัดระยะยิงเลยครับ วันนี้ยังบ่พลาดนะครับ ยิงสองดอกได้สองตัวนะครับ รอชม ตัวที่สามนะครับ ไปครับ โดนครับมันอยู่ไกลขนาด ดู นี่ฮะ โดน แล้วพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้วครับ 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 เดี๋ยวลงไปเอาลุมครับ เอานี้ ไปหาสายครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อน ใส่สวยครับ5 ขีด ครับมันมาแล้วครับ มาแล้วครับใต้น้ำครับ โอ้จะแม่นก็ บ่โดนครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ บ่ไปเตือ โหโดนครับ โดนครับ โดนครับโดน นึกว่าบ่โดน โดนครับ เอาครับ โดนครับ นะครับมาด้วยกัน เดี๋ยวลงไปเอาลงครับ ครับตัวที่4นะครับมุมเดิม ตัวที่4ครับมุมเดิมครับ เดี๋ยวนะครับ เสาะสายกันครับ วันนี้ไส้บุกพอใหญ่ครับ ระยะประมาณ ตัวนี้ไส้สวยครับ นี่นะครับ โอ้ตัวนี้ไส้สวยครับ แจ๋ว ครับ สุดยอดครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ ก็ไปพักผ่อนแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับวันนี้ ได้กี่แต้ม โอ้ปลาตายหมด แต้มครับ เดี๋ยวมาเลี้ยง โอ้4แต้มครับ ครับนี่ครับ4แต้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานรวม ปืนช่างนึกกับหน้าไม้ครับช่างนึกลำพูนนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้สวัสดีครับ